สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆนะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้วสาวิตรีนะคะ สวยๆเลยนี่นะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ เรามาทำกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะ แต่แล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปนะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นที่ล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมา สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 ไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 นะคะ พาดข้าม3เส้นไป จับพาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไปนะคะ พาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1 ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วสอดลอด3เส้นไปนะคะ1 2 3นะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะสอดลงไป นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะสอดลอด3เส้นไปนะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นนะคะ สอดลอด3เส้นไปนะ1 2 3แบบนี้นะคะสอดไปให้สุดเลย นี่นะคะ พอได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดเส้นริบบิ้นมานะคะ จับริบบิ้นมานะ พับไปด้านนี้นะคะโค้งลงมานะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นะคะ ดึงมาแบบนี้ นะคะ เราได้แบบนี้นะ จับริบบิ้นนะคะพับขึ้นด้านบนนะ พับลงมาด้านล่างนี้นะคะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นะคะ พับขึ้นไปด้านบนค่ะพับลงมาด้านล่างนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะสอดลงไปในรูนี้นะ ทะลุลงด้านล่างค่ะ นะคะ แบบนี้ นะคะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ พับสอดกลับขึ้นด้านบนนะคะ นะคะ แบบนี้เปิดเส้นริบบิ้นมานะ พับมาด้านนี้นะคะ บิดมาแบบนี้ พับลงมาค่ะ นี่นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะสอดลงไปในหน้ากลีบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดอกแก้วสาวิตรีนะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ